ระฆังทองรีสอร์ท ไม่รู้เขามาช่วงไหนเนี่ย
อีก 500 เมตรวิ่งตรงต่อไป
ตอนรับผมไม่เปิด
그대와 나 한참을 헤매다 이별을 선택했
คือที่พักเขาตรงนี้
죠.
ส่วนร้านอาหาร
어긋 나
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายนะ
는 건 서 로 알 면서 괜한 자존심에 말도 못했죠.
นี่ตรงร้านอาหารลุงหวัง ร้านอาหารอะไรวะเนี่ย
그대와 나
วิ่งตรงต่อไป
ลุง
แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากร้านลาบลุงหวัง
한참 서성 이다
ร้านลาบร้านลาบลุงหวัง
서 로를
ไป
놓아줘
ไม่ถึงเนี่ยร้านลาบลุงหวัง ยังตันเลย
어리숙
ยังไม่ถึง
하게 잡지 못 하고
ร้านลาบลุงหวัง
เลี้ยวซ้ายหลังจากร้านลาบลุงหวัง
허 탈 하 게 그댈 보냈 죠.
ยังไม่ถึงเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
아직은
มันนึกว่าไหนร้านลาบลุงหวังไม่เห็นมีร้านลาบเลยไอ้นี่ไหน
혼 자 인 게 어 색하 지 만
ใช่ไหมให้เลี้ยวซ้ายนี่นะคะ
ให้เลี้ยวตรงนี้ให้เลี้ยวตรงนี้
점점 나아질 수 있을까.
ถูก
힘들 게
ก็ถูกเลี้ยวก็ถูก
떼낸 너의 흔 적이
ลงมอเลยครับ ลงมอเลยครับ ลงไปเลยครับ
왜 그 리 가 시질 않는지 몹쓸 말들로 마음을 할퀴고 떠나보냈어
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้าย
เนี่ย
그대를 참 모질게 독한 말들로 상처를 남기고 씻을 수 없는 기억만을 줬네요. 사랑 그까짓 게
จอรีสอร์ทเลยแหละครับตรงนี้
그게 뭐라고 후련하게 그댈 잊지 못했나. 오늘도 난 남겨진 그대의 흔적을 도려냈죠. 그대 없이도 아무 일 없듯
เลี้ยวซ้าย แล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
살아 보렴 난 무던히 애쓰죠. 여전히
ชื่ออะไรนะรีสอร์ท
남아있는
SAKURA อ๋อ Japan
내가
อยู่ที่เมืองอะไรคะ นาริตะหรืออะไร
เบี่ยงขวาเล็กน้อยแล้วเลี้ยวขวา
เกียวโตโตเกียว
려 애써도 왜 그리 쉽 지가 않은지 몹쓸 말들로 마음을 할
ว้าว
ใช่ ลมหลุด
รถครูเจนี่จะขนาดไหน
참 모질게 독한 말들로 상처를
ไม่เมื่อกี้หนูกลัว
อืม
ตกใจนะกลัวเป็นสะพานหรืออะไร
อืม อ๋อ
없는
ไม่หรอกเส้นทางเขา
ตะเลิด
เออ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงนี้โอเค
เออ
ไป
ไม่ใช่ไปเจอคลองนะ
เออ รีสอร์ท SAKURA นะคะอยู่ที่เขาค้อ
เขา
เขาค้อที่ไม่ใช่เขาทราย
ไม่ใช่ GPS
ไม่ใช่เมื่อกี้มันก็เลี้ยวขวาช่องนั้นแต่ว่ามันคงจะบ้านเราต้อง อ้อม แต่เราตะเลิดมาซอย
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายอยู่ทางซ้าย
มันมีขวามือมีทางเข้า
마음을 아끼 고 떠나보냈어 그대 를 참 모질게 독한 말들 로
อืม อืม เฮ้ย ขวามือก็ได้มั้ง
상처를 남기고 씻을 수 없는 기억만을 줬네요.
ไม่
ตอนนี้เรา
ทางมันเป็นอันนี้อ่ะ
อยู่บนเขานะคะ
ซ้าย
ตอนนี้เราอยู่บนเขา
후련하게
มันมองมามันอยู่
그댈 잊 지
ใช่เมื่อกี้เราต้องเข้าซอยนี้ถูก เราวิ่งเตลิดมาหนึ่งซอย มันมืด
ตอนนี้ลงเขาแล้วนะ
นี่เราก็หาที่จอดรถ
นี่ถึงแล้วเนี่ย เป็นเจแปนเนี่ย
ถึงแล้วเนี่ยรถเจนนี่
ถึงแล้วนะคะ SAKURA ที่เมืองนาริตะ
เออ
เจแปน
ถอยหลังจอดคู่เลยถอยเราจะออกได้ออกเลย